เาโรงพยาบาลเมื่อพอศอ .2,550 ทวนปีนั้นมีการะอะไรเขาแห่แห่ทางชนมากอ่ะหมความเขาจะแห่ไปจะอยู่หวัวทางทางน้ำมีการเหยเรือไปตอนนั้นพอดีในเมื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัิตามธรรมดาองคนป่วย ย่มีกำลังใจไม่แน่นอนนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือผีคำว่าผีนี่เราทราบไม่ได้เพราะผีนี่มีทั้งสองประเภทคือผีดีกับผีไม่ดีความจริงผีถ้าดีจะเป็นผีประเภทที่เขาใช้มาทำลายล่างก็ได้ก็มีความหวัดหวันหวันใจนิดหนึ่งคิดว่าเราไม่สบาย ที่อาจจะกลวนก็ได้เพราะว่าเคยถูกมาแล้วตอนนั้นจึงนึกถึงว่าเวลานี้สถานที่นี้เป็นที่ของพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่ากรมแพทย์ฐานเรืออยู่ก็อยู่กับกรมหานเรือใกล้ที่พระเจ้าใกล้พระราชวังพระเจ้าตากสินจึงนึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราชขอให้ท่านมาคุ้มครองคุณาโปรดป้องกันด้วย ว่าตมาเองขอสาัยบุญบรารมีของท่านพระมาอยู่ที่ของท่านถ้าผีร้ายจะเข้ามาทำ้ายก็ขอป้องกันด้วยตอนนี้อดิฐานคือว่าตอนบูชาพระเสร็จ <c oughs> หลังจากนั่งก่นนอนถึงเวลาประมาณทุกประมาณทุกสองทุ่มเสร็จเห็นเขาเงียบกันหมด พยาบาลมีหน้าที่เอายามาให้แล้วก็กลับก็บอกว่าถึงเวลาพักได้แล้วครับเขาใหม่ๆแล้วถ้ามีอะไรก็กดเกรงไปอยู่ห้องถ้าอยู่ห้องพิเศษตึกที่หนึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีบุกเออก็ใส่กรอนเขาโทษนะก็ใส่กรอนเมื่อใส่กรอนแล้ว ก็เปิดไฟไอ้ไฟนะั้นไฟร้อยร้อยแรงเทียนยังสว่างจ้ายอยู่แล้วก็ทางด้านหน้าต่างก็เข้าไม่ได้ก็เป็น,น,นว่าเข้าม้งนอนเวลานั้นมุงลวดยังไม่มีพอเข้ามุงนอนยังไม่ได้ดับไฟวัสถานที่ใหม่ไม่กล้าดับไฟทั้งนี้เพาออะไรพระวัดระแวงผี ว่าตามโรงพยาบาลย่อมมีผีอยู่เสมอผีจะมีไม่ว่าที่ไหนคิดว่าถ้าสว่างใจสบายเข้าไฟร้อยเรีองเทียนมาให้ก็เปิดจ้าอยู่พอนอนศีรสะถึงหมอนจับอนาปานสติเพ้ต้องกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกภาวนาพุทโธตามให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ เพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตูตจะอย่าลืมว่าประตูนั้นใส่กลอนเข้ามานุ่งกลงเกงขาสั้นเป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็มจะว่าท่วมก็ไม่เชิงท่วมเป็นคนเนื้อเต็มใส่เสื้อชีวขาชีสั้น หน้ามีกระเดียบไปทางเจ็กนิติท่าทางคล่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้ามาถึงก็มายินอยู่ข้างเตียงอาตมาก็มองมองมองดูแล้วก็จําไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้มท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิม้มท่านมองท่านก็ยิม้มอัตมามองก็อัตมาก็ไม,ม่ยิ้มเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าใครกันแน่คือติดสงสยัย ถามพจึงถามว่าท่านคือใครท่านคนนั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงใครท่านบอกให้ใครมาคุ้มครองเองผีของท่านก็บอกกรบทำบาปอาตมาพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราชก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตากสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตากสินยมมา ก็ถามว่าดีพระเจ้าต่างศสีนจริงๆหรือยังไงท่านสามพรสงสัยตอนไหนก็บอกกับทางวัาพระเจ้าต่างศสีนจริงๆอ่ะทไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้าถนนแบบนี้ล่ะนุ่งกางเกงขาสั้นถ้าใส่เสื้อแขนสั้นท่านก็เลยถามว่าพระราชาจําเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลานี้มันเป็นเวลาไปาเวกก็บอกกัะท็บบอกว่าความจริงถ้ามาน,นิมิตแบบนี้ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาัยครบถ้วนเพราะว่าไม่มีความจําเป็นในการหนักรือการลงรังถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าต่างสินไม่ได้ตกมรรท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกมรรค ถามว่าทำไมจึงไม่ตกมรรกเขเลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมโบชก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่าพระรัชการที่หนึ่งสั่งประหารชีวิตใช่ไหมท่านก็นยิ้มท่บอกว่ารู้มาจากใครแล้วก็ทําไมถึงไม่จําถามว่าจําอะไรบอกจําเรื่องเก่าที่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิ จำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ข้าพระเจ้าตััสินแล้วใครรับพระเจ้าตััสินก็ขับไปส่งพระเจ้าตััสินที่นครศรีธรรมราชให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตััสินบทถเป็นพระพอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมดบอกไม่รู้เวลานู้นไม่รีเวลานี้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นโลกกระเพาะท้องมันอืด ท่ก็ไม่ท่าก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตักสินท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ท่านเห็นแล้วก็ท่านก็เลยแต่งตัวปเป็นกษัตริย์ทรงเครื่องกษัตริย์พร้อมหมดบรรดาท่านพุทธริษัทท่านมีความงามสง,ง่ามมากพระเจ้าตากสินมหาราชเท่านมาในเวลานั้นเป็นเวลาหน้าเย็นหนุ่มๆอยู่ รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวยนักษนะเพียบพร้อมทุกอย่างร่างายบริบูรณดีมากมีการคล่องแคล่วและท่านก็นคุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับโดไในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะคุ้มครองท่านไม่ยอมให้ผีและไสยศาสตร์ใดๆมาทําอะไรกับท่านได้เลยก็าถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่าเวลาที่ผมเยืนอยู่คุยกับท่านไอ้เราก็งโง่ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนท่านตอบว่าท่านจเจริญกรรมฐานแล้วใช่ไหมก็บอกว่าใช่ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหนนี่ผีกับคนทะเลาะก,กันพอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธริษัท์เวลานี้มาหอนอีกแล้ว ยินเสียงหมาเข้าไมโครโฟนหรือเปล่าก็าไม่ทราบหัหอนก็นใหญ่ก็เลยบอกก็เลยกําลังใช้กําลังใจนิดหน่อยก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจว่าพระเจ้าตางสินตายจากความเป็นพระเวลานั้นพระเจ้าตาสินปรารถนาพุทธภูมิเวลานี้ในปัจจุบันเกิดชั้นดุสิตใช่ไหมถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดีพูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดี ถ้าคนจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าต่างสินะไม่ตายแล้วใครทําให้พระเจ้าต่างสินไม่ตายก็บอกไม่รู้ท่านก็เลยบอกว่าท่านเล่าประวัติความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านก็เล่าความเป็นมาว่าพระเจ้าต่างสินจริงๆท่านไม่ได้ตายแผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมดรอนึงเป็นผู้รับแผนด้วยความจําเป็นและจาใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอนหนึ่งกับพระเจ้าต่าสินนัากันไม่ได้แน่เพราะพระเจ้าต่าสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้านายขอรอนหนึ่งเร่การที่สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กเร่การที่สามอยู่วัดกันมาด้วยกันเร่การที่สี่ต่อมาเบื้องหลังรับราชการทํางานรบรวมกันมาประการที่ห้าพระเจ้าตากสินเป็นลูกเขยของราชการที่หนึ่ง เพลูกสาวก็เได้การหนึ่งคนหนึ่งไปเป็นชายาของพระเจ้า,จาตักสินถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็อย่าคิดว่าฆ่ากันไม่ลงถ้าแ,แผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากันพระเจ้า,จาตักสินต้องออกก็เพราะว่าเป็นหนี้เจ้าสัวเมืองจริงเขาเขาจะเข้ามาก็เรียกว่าเขาจะเข้ามาทวงตัวหนี้ ้เงินต้นท่านก็ไม่พอดอกเบีย้ยสำราชที่จำระก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบีย้ยแล้วกูก้กันใหม่ก็มีความจําเป็นจ,จําใจต้องต้องสละราชสมบัติวางแผนให้รัชกาลที่หนึ่งกับพระราชวังบวรเวลานั้นเมืองขมรแข็งเมืองพอดีไปตีเมืองขมรให้นําลูกชายจังสององค์ไปด้วยเพราะถ้าตีเมืองขมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องออกมา ให้ครองเมืองขมิแล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนครท่านกบวฏท้ะแกล้งทําเป็นคนสติฟันเฟือนแ,แต่ว่าพญาสันให้ไปทวงหนี้ทวงสวยที่อยุธยาก,บบกระบอบคิดกับบรรดาเจ้าทหารในอยุธยากลับมาจับพระเจ้าตักสินพญาสันนี่โง่มาก ในที่สุดพยาภัยซึ่เป็นหลันราชการที่หนึ่งอยู่นครรสีมาขายกทัพมาจาาับพญาพญาสันบริฆาแล้วก็ปล่อยพเจ้าต่อสินให้อยู่ตามสมบายในเมื่อราชกาลที่หนึ่งเข้ามาทราบว่าทางเมืองกรุงเทพวุ่นวายก็ไม่ได้ตีเขมรเมื่อกลับเข้ามาแล้วก็มีก็พักทัพอยู่ที่ทางบางกะปิ ยังไม่เข้ากรุงก็ยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นงไงกันแน่ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นปีเจอยู่หัวมาถึงที่วัดสเกตเรียกวัดสแกก็สระผมนั่นจึงเรียกว่าวัดสเกตหลังจากหลังจากนั้นก็เข้าพระนครลีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยากก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาพิเศษคือฆ่าพระราชาองค์ต้น ต้องก่อน้ขึ้นราชาพิเศษใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปทั้งเสืบสันตสืสบสันติวงที่ต้องชำระหนี้เขาอันนี้เป็นเรื่องโกงนี้กันเมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษที่ต้องประหารชีวิตนั่นแหละใส่ถุงการฆ่าไปเจ้าอยู่หวัวนี่ไม่ใชยื่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบทุษด้วยท่อนจันท แล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่จะอยู่สอนธรรมาเป็นใครท่านในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราชก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานาไปนล้นลูกชายพระเจ้าตากสินขององค์โตค่อยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช องรองลงมาก็เป็นพ่อค้าสำเภาท่านไล่าฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไปคุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จเไปถึงตีห้าครึ่งท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับผมจะต้องลากลับถ้าถามถาว่าผีระว่าไงท่านบอกผีไม่ต้องกลัวท่านกลางวันและกลางคืน ต่อไปไม่จนะําเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอนเมื่อท่านยากลับก็เลยบอกว่าจะเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนมาที่นี่ไม่มีสตางค์ใช้เลยมีสตางค์ติดกระเป๋ามาแค่ยี่สบาทไอ้เงินยี่สบาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำเงินที่มีอยู่ประจําตัวมีเท่าเนี้ยคือมียี่สิบาทก็เพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบ้างเลี้ยงพระหมดบ้างบางคนเลี้ยงพระบ้างหมดไปท่านถามว่าจะเอาอะไรก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้คนเขาเล่นหวยสามตัวกันมีหวยไหมสามตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ได้ท่านก็บอกว่าสมัยเราใช้ศัพท์ว่าสมัยเราสมัยเราเราไม,ไม่เคยมีหวยประเภทนี้ ถามท่านว่าทาไมถึงใช่สรรพสมัยเราคําว่าเราเนี่มไยมก็เคยเกิดร่วมกันท่านก็บอกว่าใช่สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกันแต่ถ้าว่าท่านพุทธบริษัทอย่าเล่าเรื่องรายละเอียดนะอาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวป่าชาวดงก็ได้ชาวอะไรก็ได้ชาวไดไดทั้งหมด แต่ไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวยสามตัวสองตัวประเภทนี้ไม่มีมีแต่หวยก็ขอท่านบอกว่ามันมีแต่หวยกขอนี่ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมบังเอิญมีสตังติดกระเป๋ามายี่สิบห้าสตังท่านก็ฟักสตังโยนลงไปใต้เตียงเห็นเลขยี่สิบห้าชัดท่านก็ลากลับ พอตอนเชา้าหลานชายคือจ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเือเอกก็พันจ่าเอกกุลาบนักนางตะกุลไม่ออกก็มาหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ่าเอกสุนทรเธอรู้อยู่ว่าจะมาเคยเจอรกรรมฐานรู้เลขหวยแต่เวลาดันเลิกเรื่องเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบายจิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็เป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบังคับลงอาเขาตอบว,ว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตักสินมาหาเธอก็ถามว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องความลับถ้าคืนคุยไปข่าวออกไปรู้อาก็กลายเป็นคนบ้าเป็นว่าพระเจ้าตักสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตักสิน เ็าเล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นิดหน่อยแล้วบอกว่าตองอาเกิดในสมัยนั้นแต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนๆอยู่ข้างนอกเพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีตัเลขเลขจะยี่กี่ถ้าไม่มีเลขท้ายสามตัวขอเลขท้ายสามตัวท่านถ้าบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังมายี่สิห้าสตังเอาเหรียญฉลึงถ้ามันเป็นเลขยี่สิ้าสตั โยนลงไปใต้เตียงพอเขาฟังท่านั้นปรากฏว่าข่าวตอนเช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทข่าวมันไปเร็วจริงจตอนเช้าปรากฏทั้งโรงพยาบาลทั้งในเร็วโรงพยาบาลน,นอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมดไอข่าวอะไรนี่ไม่สําคัญเท่าข่าวหวยข่าวซัดดำนี่ยังไม่แน่นอนนักฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่าเธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวยเธอตีกันทันทีว่ายี่สิบห้านี่ต้องเป็นคู่ล่างเลขไทยสองตัวข้างล่างเล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูกได้เงินหนึ่งถุงเข้าสารแล้วก็สองเข้าสารแล้วลองคิดดูเท่าไหร่ ได้แบงบระร้อยหนึ่งข้าสอข้าสารในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจ่าอะไรจาไม่ได้เป็นใจเอกเขาไลา่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้ากรรงความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกันจําภาพได้ชัดว่าภาพพระเจ้าตากสินกับภาพที่เขาปั้น,น,น,นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วัดท่าทรงในเวลาปัจจุบันแต่เรื่องนี้มันก็แปลกเวลาเขาปั้นเฉยๆทำตาธรรมดา,ท,ดา,ท,ดาท่านเจ้าของก็มาตินอนแต่งนี่ให้แต่งตัวน,นั้นแต่งตรงน,นี้เอาภาพตอนที่ตีฟันฝาข่าศึกจากยุธยาออกไปทางด้านชนบุรีเมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนน่ะเหมือนเหมือนมาก พอพอปิดท้องแล้วหน้ากลายไปอย่างหนึ่งอันนี้ประิอัศจรรย์ปิดท้องแล้วมองไม่เหมือนแต่ก็ไม่เป็นไรก็บางทีกายใครอาจจะสงสัยว่าทําไมปั้นพระรูปพร,ร,ระเจ้าต่าสินที่วัดท่าสงจึงไม่เหมือนที่ธนบุรีก็ต้องตอบว่าปั้นตามภาพแล้วก็เวลาปั้นก็ให้เจ้าของธรรมติเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นี่เราตามตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้หลังจากนั้นต่อมาอีกคืนหนึ่งวเวลาประมาณสักสี่ทุ่มก็มีคนคนหนึ่งมันนั่งเก้าอี้ที่หน้าห้องมีลูกน้องสองสามคนคนนี้อ้วนๆเตี้ยๆผิวคล้ำแล้วก็เชะงูหน้าเข้ามาโอท่านครับไม่เป็นไรรอกไอ้โรคกระเพาะเพียงเท่านี้ไม่ช้าก็าหายแต่ระวังนะโรคต่อไปอย่ามาอีกใหม่ เลคต่อไปจะมีอาการร้ายแรงมากท่านจะต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองปีถ้านอนไม่ถึงสองปีก็อยู่ไม่ได้ถ้าออกจากโรงพยาบาลไปแค่วันเดียวจะถ่ายติดสองครั้งต้องเข้าโรงพยาบาลใหม่ถามว่าทําไมถ้าบอกว่าเป็นกฎของกรรมถามท่านว่าเป็นใครท่านบอกว่าผมเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่เขาเป็นเจ้ากรมแพทย,ย์ใหญ่ ก็เป็นว่าตอนตื่นขึ้นเช้าก็ถามโยอเอกจ่าเอ,าเอาากเอนะจะไปรัน้นเวลานี้ไปเลยเลยสุนทรชันทวันทั้งคนนี้คือใครเธอตอบว่าคนนี้คือหมอสงวนเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่ที่เจ้ากรมันเองทันใดที่สุดคืนที่สามก็มีปรากฏว่าเวลาเดียวกันมีคนร,ร่างเหมือนฝรัง่งมายืนมองไปมองมาที่ข้างเตียง ต่อมาก็ถามพู้นายทหารพวกพวกยาบาลถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกหมอเล็กรูปร่างคล้ายๆฝรัง่งก็เป็นว่าในปีพศ2500ปีนั้นเป็นวันตัดเชือกคือป่วยคราวนั้นก็ไม่มากนักแต่ว่าเป็นคนไม่มีสตังค์พระถ้าไปค้นสตังในอุติได้มาอีก180บาท หลงดูตำหนังสือบ้างอะไรบ้างกระดวกามมีสตางค์จริงๆสองร้อยบาทเครื่องอุปกรณ์การใช้ก็ไม่มีแต่คนบานองโคก็ใจดีจริงๆไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลยแต่มีคนไปเยี่ยมทุกวันเดี๋ยวคนที่อื่นทุกวันมีแขกทุกวันเต็มห้องหมอก็อนุญาตเป็นพิเศษถ้าเยี่ยมมหาวิระแล้วก็ปล่อยเลยท่านี้พะอะไรเพราะว่า ในเมื่อเขาให้ตตางเขาตัวห่วยเขาให้สะตางแล้วก็ใช้นอนเช่นีน้ซื้อกินตามตามที่ต้องการของคนป่วยคือบางทีอาหารที่โรงพยาบาลจัดให้มันเป็นที่ไม่พอใจแล้วไม่ถูกเรียกว่ากินไม่สะดวกแล้วกันก็ใช้เราซื้อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือเรือเอกซ้นทอนส่วนนีนน้มีความห่วงใยมากกคคาบคากุหลาบพันจ่าต่อมาเป็นเจอตีเจอตีกุหลาบ ช่วยการรักษาเป็นอย่างดีต่อมาก็มีคนรู้ข่าวก็มาหาหวยก็ไม่มีหวยให้เขาพระเจ้าตักสิงก็มามาให้หลังจากนั้นนุวพคืนหนึ่งนลพไปก็ปรากฏว่าจงให้หวยเขาที่คอท,ที่จะได้มีสตางกินมีสตางคใช้ก็บอกว่าผมป่วยอย่างนี้ไม่ไว้ใจตัวเองคอรับ เพื่อนชาญสมาบาดเป็นฟันเฟือนได้เหมือนทีพยานฟันเฟ,ฟือนได้อาจจะมีอุปาทานเกิดขึ้น่านบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหวยออกฉันจะมาบอกให้หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียวนะจะบอกเท่าไหร่ตัวแล้วก็จะบอกที่นอนให้มันจะอยู่ข้างหน้าและอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลังจะบอกให้แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเป็นทั้งเวลานั้นไม่ทราบหมอชื่ออะไร นึกไม่ออกเธอมาดูอยู่เป็นโบติทุวนเขาบอกอาจารย์เขารับเวลานี้ผมอยากจะซื้อรถสักคันบอกเอางี้ก็แลวกันหมอเอาหวยไปหนึ่งตัวเธอก็ไปเล่นหนึ่งร้อยบาทเันก็ได้สามร้อยบาทเธอก็เงินสามหนึ่งร้อยบาทเก็บเอาทุนเก็บวันที่สองก็เล่นสองร้อยบาทก็ได้มาหกร้อยบาทว่าต่อไปก็เอาหกร้อยบาทแทง แทงเลื่อยขึ้นไปถึงพันบาทพอถึงบันบาทก็เล่งคราวละพันคราวละพันเวลานั้นปรากฏรถเบนซ์มาใหม่ๆราคาหกพันหกพันบาทแต่ว่าปีนั้นขึข้นราคาเป็นเก้าพันบาทหมอคนนั้นเอาเงินซื้อรถเบนซ์ได้เมื่อซื้อรถเบนซ์แล้วเธอก็จะบอกต่อว่าอาจารย์ครับไม่มีค่าน้ำมันก็ให้เธอคราวละตัว เธอจะรวยเท่าไรก็ไม่ทราบกรุ่มความว่าการป่วยเขานั้นมีแขกมากประจำทุกวันทางท่าราชบัลลิตข้างบนพอมาถึงปั๊บทหารจะถามว่าไปหามหาวิระที่โรงพยาบาลใช่ไหมแขกบอกว่าใช่ยามก็ใจดีถ้าบอกบอกมหาวิระยามก็ปล่อยให้เข้ามาทันทีและยามก็สะกดรอยตาม ไม่ใช่ยามเกรยียมไว้จะขโมยของยามอยากจะฟังว่าให้หวยเลขอะไรก็เป็นนั้นว่าอาหารก,การกินบริโภคกับบริบูรณ์ทุกอย่างอาหารมันเต็มโต๊ะเกินที่จะกินคนไข้สักสิบคนก็กินไม่หมดคนที่ไม่เป็นไข้ทักสิบคนก็กินหมดในเมื่อฉันไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลพยาบาลต้องทาความสะอาดห้องอาหารพทะไม่ห้องเปเศษ เขาก็ต้องเก็บไปชำระล้างแต่สิ่งที่น่า,าสัศจก็มีอย่างหนึ่งว่าไอ้อึงทอดเนี่ยอาตมากินไม่ได้ฉันไม่ได้สงสารเขาทอดมาทั้งตัวแต่เป็นที่น่าแปลกใจวันแรกเขาอื่งทอดมาถวายหนึ่งตัววันต่อมาปรากฏอืงมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันมาลูภายหลังพระวตาหารนายทหารที่นั่นแกชอบกินอื่งกับเหล้า กระซิบบอกแขกที่มาบอกอาจารย์นี่ชอบกินอืองทอดเอืองทอดจะม,มีมากสุวนันก็เป็นว่าสาหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสน์ก็จบลงแค่เอืองเพราะเวลาบอกสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนาโมคลสมบูรณ์ผลผลต้องมีแต่บรรดา่ญญานพุทธศาสน์ได้กรชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี